ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
มีเรื่องหนึ่งที่คาใจมาสักพักแล้วค่ะ
ครับ เรื่องอะไรครับ
คือเวลาเราเห็นราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นไปแรงๆ เนี่ย
ครับ
ตามหลักแล้วหุ้นที่เกี่ยวกับบิตคอยน์โดยตรงอย่างพวกบริษัทขุดเหมืองก็น่าจะวิ่งตามกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้น
แต่ช่วงหลังๆ นี้มันแปลกมากเลยค่ะ บางทีบิตคอยน์เขียวสดใสเลยนะ แต่หุ้นพวกนี้กลับนิ่ง
หรือบางทีร่วงสวนด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ หรือร่วงหนักกว่าตัวเหรียญอีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะมันเป็นปรากฏการณ์ที่ขัดกับความรู้สึกของนักลงทุนส่วนใหญ่เลย
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูว่า ตลาดมองหุ้นกลุ่มนี้เปลี่ยนไปอย่างไร และอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะชี้เป็นชี้ตายบริษัทเหล่านี้
ซึ่งสมการง่ายๆ ที่เคยใช้ได้ผลว่าบิตคอยน์ขึ้น หุ้นเหมืองก็ขึ้นกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ บทวิเคราะห์เขาบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือ ตอนนี้ตลาดไม่ซื้อเรื่องเล่ากันแล้ว
อ๋อ เรื่องเล่าในอนาคต
ใช่ค่ะ ในอดีตนี่แค่บริษัทออกมาบอกว่า เดี๋ยวรอบ Bitcoin halving นะ หรือรอบ bull run คราวหน้ามาเมื่อไหร่ เดี๋ยวรายได้เราก็พุ่งกระฉูดเอง แค่เนี้ยตลาดก็พร้อมจะเชื่อแล้ว
เหมือนซื้อความฝันล่วงหน้าไปก่อน
ใช่เลยค่ะ ให้มูลค่าหุ้นสูง ๆ รอไว้เลย
ครับ แต่สิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นและผมว่ามันเฉียบคมมากคือการเปลี่ยนคำถามที่ตลาดใช้ถามบริษัทเหล่านี้ครับ
เปลี่ยนคำถาม
ใช่ครับ จากเดิมที่ตลาดเคยถามคำถามที่เต็มไปด้วยความหวังว่าบิตคอยน์จะขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่
อืม
ตอนนี้คำถามมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันกลายเป็นคำถามที่เอ่อเย็นชาและโหดกว่าเดิมหลายเท่าตัว
คำถามอะไรเหรอคะ
คำถามใหม่ที่ตลาดกำลังถามก็คือ ถ้าอีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า ราคาบิตคอยน์ยังไม่ไปไหน ยังแกว่งตัวอยู่แถวๆนี้ บริษัทของคุณจะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม
โอ้โห พอเปลี่ยนคำถามแค่นี้โลกเปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนเลยครับ
จากคำถามที่มองไปข้างหน้าด้วยความฝัน กลายเป็นคำถามที่บีบคั้นให้มองความเป็นจริงตรงหน้า
ถูกต้องครับ
ซึ่งคำตอบของคำถามนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาเหรียญในอนาคตอีกต่อไปแล้ว แต่มันไปซ่อนอยู่ในงบการเงินแทน และคำตอบนั้นก็คือ เงินสด
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจาก story สวยหรู มาสู่ความจริงที่โหดร้ายในงบดุล ว่าคุณมีออกซิเจน หรือก็คือเงินสด เหลือพอให้หายใจต่อไปได้อีกนานแค่ไหน
น่าสนใจมากค่ะ พอพูดถึงเรื่องความอยู่รอดแบบนี้มันก็ทำให้สงสัยขึ้นมาอีกประเด็นเลยว่า แล้วทำไมตัวบิตคอยเองล่ะคะ มันไม่เห็นต้องมีงบดุล ไม่ต้องมีเงินสดสำรองอะไรเลย มันก็ยังยืนอยู่ได้สบาย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่คนมักจะสับสนกัน
ๆ ค่ะ
คือเราต้องแยกสินทรัพย์ออกจากบริษัทให้ขาดจากกันโดยสิ้นเชิง Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ดิจิทัล มันไม่มีตัวตนทางกายภาพ มันไม่มีภาระค่าใช้จ่าย
อ๋อ คือมันไม่มีออฟฟิศให้ต้องจ่ายค่าเช่า ไม่มีพนักงานให้ต้องจ่ายเงินเดือนว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับ มันไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้ให้ธนาคาร
อืม
และที่สำคัญที่สุดมันไม่เคยจำเป็นต้องระดมทุนเพิ่มเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบิตคอยน์โดยเฉพาะบริษัทขุดเหมือง
มีภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราพูดมาเมื่อกี้เลย
ทุกอย่างเลยครับ แถมยังมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่ตัวบิตคอยน์ไม่มีด้วย
ค่าไฟมหาศาลที่ต้องจ่ายทุกเดือน เพื่อให้เครื่องขุดทำงาน
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่ค่าไฟ ยังมีภาระดอกเบี้ยจากเงินที่ไปกู้มาซื้อเครื่องขุดล็อตใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
มีค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์ที่ตกรุ่นเร็วมาก ต้องคอยหาเงินมาลงทุนซื้อเครื่องรุ่นใหม่
เพื่อให้ขุดสู้คนอื่นได้
ๆ ใช่ครับ และหัวใจของทั้งหมดคือต้องบริหารสภาพคล่องหรือเงินสดหมุนเวียนให้ดีตลอดเวลา เพราะค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเป็นเงินจริงที่ไหลออกจากบริษัททุกวัน
ภาพชัดเลยค่ะ พอราคาบิตคอยน์ไม่ได้พุ่งทะยานเหมือนที่ทุกคนฝันไว้ แค่ทรงๆ หรือแกว่งตัวออกข้างไปเรื่อยๆ รายรับที่เป็นบิตคอยน์ก็อาจจะไม่พอครอบคลุมรายจ่ายที่เป็นเงินสดจริง
ทั้งค่าไฟทั้งดอกเบี้ย
ๆ ใช่ค่ะ แรงกดดันทั้งหมดมันเลยวิ่งเข้าไปโจมตีที่กระแสเงินสดของบริษัทโดยตรง
ครับ
นี่เองสินะคะ คือเหตุผลที่บทวิเคราะห์สรุปว่าทำไมบิตคอยน์ไม่เคยล้มละลาย แต่บริษัทที่เกี่ยวข้องกับมันกลับล้มละลายได้ ถ้าบริหารเงินสดไม่ดี
มันคือความจริงที่ว่า สินทรัพย์ไม่มีวันเจ๊ง แต่บริษัทเจ๊งได้ถ้าเงินสดหมดมือครับ ตลาดก็เลยมองเห็นความเสี่ยงตรงนี้ และลงโทษราคาหุ้นอย่างที่เราเห็นกัน
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาถึงส่วนที่น่าจะเข้มข้นที่สุดในบทวิเคราะห์นี้กันดีกว่า คือการเจาะลึกกรณีศึกษาของบริษัท MicroStrategy หรือตัวย่อคือ MSTR
MSTR ครับ
ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากในทุกประเด็นที่เราคุยกันมาเลย คือหลายคนอาจจะไปเปิดดูและเห็นว่า MSTR ซื้อขายกันที่ค่า พี อี ที่ประมาณ หก เท่าเท่านั้นเอง
ครับ ต่ำมาก
แล้วก็อาจจะรีบสรุปเลยว่า โอ้โห ถูกมาก แต่บทวิเคราะห์บอกชัดเจนเลยค่ะว่า ตัวเลขนี้คือภาพลวงตาชั้นดีเลย
ใช่ครับ นี่คือกับดักคลาสสิกเลย พี อี ที่ดูต่ำจนน่าดึงดูดใจนั้นมันหลอกตาอย่างรุนแรง เพราะตัว E หรือ earnings ที่แปลว่ากำไรที่นำมาใช้คำนวณเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มาจากธุรกิจซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมของบริษัทเลย
อ้าว แล้วมันมาจากไหนคะ
แต่กำไรส่วนใหญ่ที่เห็นในงบมันมาจากสิ่งที่เรียกว่ากำไรทางบัญชีของบิตคอยน์ที่บริษัทถือครองอยู่เป็นจำนวนมหาศาลต่างหาก
เดี๋ยวนะคะกำไรทางบัญชีนี่คือเขายังไม่ได้ขายเหรียญออกมาจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ยังครับ
มันเป็นแค่การที่ราคาในตลาดมันปรับตัวขึ้น เขาก็เลยตีมูลค่าบนกระดาษว่าบริษัทมีกำไรแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และนั่นคือจุดที่เป็นกับดักสำคัญเลย เพราะมันเป็นกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง หรือ unrealized gain
อ๋อ อ
มันก็เหมือนเราซื้อบ้านไว้ แล้วราคาประเมินที่ดินแถวนั้นสูงขึ้น เราจะบอกว่าเรารวยขึ้นก็ได้ แต่ตราบใดที่ยังไม่ขายบ้าน เงินก้อนนั้นมันก็ยังไม่เข้ากระเป๋าเราจริง
เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าถ้าไตรมาสไหนราคาบิตคอยน์พุ่งแรง กำไรทางบัญชีก็จะบวมขึ้นมามหาศาล
ๆ ใช่ครับ
พอเอาไปคำนวณ พี อี มันก็เลยออกมาดูต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ทำให้หุ้นดูเหมือนถูก
แต่ถ้าไตรมาสไหนบิตคอยน์ร่วงหนัก
กำไรก้อนนี้ก็หายวับไปกับตา หรืออาจจะกลายเป็นขาดทุนทางบัญชีด้วยซ้ำ ซึ่งจะทำให้ค่า พี อี พังไปเลย
ใช่ครับ มันจึงไม่ใช่ พี อี ที่สะท้อนคุณภาพของธุรกิจหลักจริง ๆ แต่เป็น พี อี ที่ผูกติดอยู่กับความผันผวนของราคาสินทรัพย์ที่ตัวเองถืออยู่ล้วนๆเลย
ซึ่งบทวิเคราะห์ได้ให้ตัวเลขสำคัญของ MSTR มาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เพื่อให้เราเห็นภาพจริงได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ ในข้อมูลระบุว่า MSTR ถือ Bitcoin อยู่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสอง BTC
ครับ
มีเงินสดในมืออยู่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ที่น่าตกใจคือมีหนี้สินรวมมากกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์
จากตัวเลขชุดนี้ บทวิเคราะห์ได้ชวนให้เรามองความเสี่ยงผ่านสัดส่วนสำคัญ สาม อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ Bitcoin ต่อเงินสด หรือ BTC Cash
โอ้โห
แค่ดูก็รู้แล้วว่ามูลค่า Bitcoin ที่บริษัทถืออยู่ มันมหาศาลกว่าเงินสดสำรองที่มีอยู่หลายสิบเท่าตัว
มันเหมือนกับคนที่มีทรัพย์สินทั้งหมดอยู่ในรูปของที่ดินราคาแพงผืนใหญ่ แต่มีเงินสดในกระเป๋าแค่พอจ่ายค่ากับข้าวสำหรับอาทิตย์หน้า
ใช่เลยครับ
ถ้าเกิดป่วยกระทันหันต้องใช้เงินด่วนขึ้นมา จะเอาเงินที่ไหนไปหาหมอ ก็ต้องรีบวิ่งไปปักป้ายขายที่ดิน ซึ่งอาจจะโดนกดราคาอย่างหนักเพราะเราร้อนเงิน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ นั่นคือความหมายของกันชนเงินสดที่แทบจะไม่มีเลยของ MSTR
ค่ะ
ถ้าบริษัทเกิดปัญหาสภาพคล่องกระทันหัน ทางเลือกที่เหลืออยู่ก็มีไม่มากนัก คือ หนึ่ง. ต้องยอมขายบิตคอยน์ออกมา ซึ่งอาจจะเป็นจังหวะที่ตลาดไม่ดีเลยก็ได้
หรือ สอง
หรือ สอง คือต้องไปกู้เงินเพิ่ม หรือเพิ่มทุน ซึ่งก็จะกระทบกับผู้ถือหุ้นเดิมโดยตรง
เท่ากับว่าไม่ได้ใช้บิตคอยน์เป็นแค่สินทรัพย์เสริม แต่ใช้เป็นหัวใจของโครงสร้างทางการเงินทั้งหมดเลย ถ้าบิตคอยน์ป่วยบริษัทก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันที
ถูกต้องครับ ซึ่งก็นำมาสู่สัดส่วนที่ สอง ที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็น คือ Bitcoin ต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ BTC Equity เนื่องจากมูลค่า Bitcoin ที่ถืออยู่ มันใหญ่มากจนกลืนทุกอย่าง มันจึงกลายเป็นสัดส่วนหลักของส่วนผู้ถือหุ้นไปโดยปริยาย
แล้วผลกระทบคืออะไรคะ
ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ถ้าวันนี้ราคาบิตคอยน์ในตลาดโลกร่วงไป สิบเปอร์เซ็นต์มูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท MSTR ก็จะหายไปตามสัดส่วนนั้นทันที
ทั้งๆที่ธุรกิจซอฟต์แวร์จริง ๆ ของเขาอาจจะยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ครับ มันทำให้ตลาดไม่สามารถประเมินคุณภาพธุรกิจที่แท้จริงได้เลย เพราะทุกอย่างถูกความผันผวนของราคาเหรียญกลบไปหมดแล้ว
แล้วก็มาถึงสัดส่วนสุดท้ายที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็น คือบิตคอยน์เทียบกับกระแสเงินสดจากธุรกิจหลัก
ประเด็นเนี้ยอันตรายที่สุดครับ เพราะธุรกิจซอฟต์แวร์ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมของ MSTR เอง ไม่ได้สร้างกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ที่เป็นบวกได้อย่างสม่ำเสมอ
อ๋อ คือตัวธุรกิจหลักเองก็ยังไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดได้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ แต่ในขณะเดียวกันบริษัทยังต้องแบกรับภาระทางการเงินที่เกิดขึ้นจริงทุกไตรมาส ทั้งดอกเบี้ยเงินกู้มหาศาลและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอื่น
แต่ก็อาจจะมีคนเถียงนะคะว่า MSTR ก็แค่ใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไป คือเชื่อมั่นในบิตคอยน์แบบสุดตัวก็เลยทุ่มหมดหน้าตัก
ๆ ครับ
มันก็เหมือนบริษัทเทคโนโลยีที่ทุ่มเทกับเทคโนโลยีเดียวที่ตัวเองเชื่อมั่นไม่ใช่เหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แต่มันมีความแตกต่างที่สำคัญอยู่ บทวิเคราะห์จึงใช้คำว่า นี่ไม่ใช่การบริหารความเสี่ยง แต่เป็นการเดิมพันเชิงโครงสร้าง หรือ structural bet กับราคา Bitcoin
เดิมพันเชิงโครงสร้าง
ครับ ความแตกต่างคือบริษัทเทคโนโลยีที่ทุ่มกับนวัตกรรมเดียว เขากำลังเดิมพันกับความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดในอนาคตจากนวัตกรรมนั้น
อืม
แต่ MSTR กำลังเดิมพันกับราคาของสินทรัพย์ ที่ตัวเองไม่ได้ควบคุมโดยตรง ในขณะที่ธุรกิจหลักของตัวเองก็ยังไม่ได้สร้างเงินสดมาเป็นเกราะป้องกันที่เพียงพอ มันจึงเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงกว่ามากครับ
โห พอไล่เรียงมาแบบนี้ภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะว่าทำไมบทวิเคราะห์ถึงฟันธงว่าหัวใจสำคัญของรอบนี้มันไม่ใช่ราคาเหรียญอีกต่อไป แต่มันคือเงินสด
ถูกต้องที่สุดครับ เงินสดในบริบทนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเงินนะครับ มันคือเวลา
เวลา
มันคือความสามารถในการรอ และมันคืออำนาจต่อรอง
อ๋อ
บริษัทที่เงินสดหนาจะสามารถอดทนรอให้พายุตลาดหมีผ่านพ้นไปได้ ไม่ต้องถูกบีบให้ต้องขายสินทรัพย์ดีๆออกมาในราคาถูก
ในทางกลับกันบริษัทที่เงินสดบาง หรือกระแสเงินสดติดลบ ก็จะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย
ใช่ครับ จะถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องตัดสินใจในเรื่องที่ไม่อยากทำในจังหวะที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งตลาดการเงินมองเห็นจุดอ่อนนี้ได้ชัดเจน และพร้อมจะลงโทษอย่างรวดเร็วและรุนแรง
เหมือนนักมวยที่การ์ดตกนั่นเอง
ภาพนั้นเลยครับ คู่ต่อสู้เห็นปุ๊บก็พร้อมจะปล่อยหมัดน็อกทันที
ชัดเจนมากค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นสมมติว่ายังมีคนสนใจและยังเชื่อมั่นในภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมนี้อยู่ บทวิเคราะห์ได้ให้คำแนะนำไหมคะว่าควรจะมองหาอะไรเป็นพิเศษ
ให้เป็น checklist ที่ตรงไปตรงมาและนำไปใช้ได้จริงเลยครับ ข้อแรกคือ เงินสด
เงินสดก่อนเลย
ครับ เปิดงบการเงินดูก่อนเลยว่าบริษัทมีเงินสดในมือเท่าไหร่ เทียบกับค่าใช้จ่ายแล้ว พอจะอยู่รอดไปได้อีกกี่ไตรมาส
อ๋อ คือดูว่าสายป่านยาวแค่ไหนนั่นเอง
ถูกต้องครับ ข้อ สอง คือ กระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow
ค่ะ
ให้ดูว่าธุรกิจหลักของบริษัทสามารถสร้างเงินสดได้ด้วยตัวเองหรือไม่ หรือยังเป็นบริษัทที่ต้องพึ่งพาเงินจากการเพิ่มทุน หรือกู้เงินอยู่ตลอดเวลา
ก็คือดูว่าเครื่องจักรทำเงินหลักของตัวเองยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ ข้อ สาม คือหนี้สิน ภาระหนี้สินสูงแค่ไหน ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในแต่ละไตรมาส กินกำไรไปมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
และข้อสุดท้ายคือ ประวัติการเพิ่มทุน ลองย้อนไปดูว่าที่ผ่านมา บริษัทมีการขอเพิ่มทุนจากผู้ถือหุ้นบ่อยแค่ไหน
ถ้าเพิ่มทุนบ่อยๆ ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนได้
ครับ ว่ากระแสเงินสดของบริษัทอาจจะเอ่อไม่เคยเพียงพอต่อการดำเนินงานเลย
บทสรุปที่ได้จากการเจาะลึกในวันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะว่า โลกของการลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคริปโต มันเปลี่ยนไปแล้ว นี่ไม่ใช่รอบที่เราแค่มีความเชื่อในบิตคอยน์แล้วจะสามารถหลับหูหลับตาซื้อหุ้นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องแล้วคาดหวังว่ามันจะขึ้นตามกันไป
เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว
แต่กลายเป็นรอบที่บริษัทต้องพิสูจน์ให้ตลาดเห็นให้ได้ก่อนว่า คุณจะรอดได้อย่างไรในสภาวะที่ตลาดไม่ได้เป็นใจ แล้วหลังจากนั้นค่อยมาคุยกันเรื่องของการเติบโต
และบทวิเคราะห์ยังทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ ครับ เขาบอกว่าหากใครสักคนมีความเชื่อมั่นในตัวบิตคอยน์ในระยะยาวจริง ๆ
ค่ะ
การเลือกที่จะถือเหรียญบิตคอยน์โดยตรง อาจจะเป็นทางเลือกที่ซื่อสัตย์ต่อความเชื่อนั้น มากกว่าการไปถือหุ้นของบริษัทที่มีความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง และภาระทางการเงินต่างๆ แฝงอยู่เต็มไปหมด
เออจริงด้วยนะคะ เป็นมุมที่น่าคิดมาก เพราะมันตัดตัวแปรเรื่องความผิดพลาดในการบริหารจัดการของผู้บริหาร หรือภาระหนี้สินมหาศาลออกไป
ใช่ครับ
เหลือแค่ความเสี่ยงของตัวสินทรัพย์เองล้วนๆที่เราต้องรับมือ
ถูกต้องครับ มันทำให้การเดิมพันของเราตรงไปตรงมามากขึ้น
สุดท้ายแล้วนะครับ ประเด็นของคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนจำแค่เรื่องเดียวให้ขึ้นใจ รอบนี้ตลาดไม่ได้วัดว่า Bitcoin จะขึ้นหรือไม่ แต่วัดว่าบริษัทจะอยู่รอวันนั้นได้ไหมครับ หลายคนยังเถียงกันไม่จบว่า บี ที ซี จะไปแสน จะมาอีก cycle จะ halving แล้วต้องขึ้น ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันผิดนะครับ แต่ตลาดวันนี้ไม่รอฟังเรื่องเล่าแล้ว ตลาดถามคำถามที่โหดกว่าเดิม ถ้าราคาไม่ขึ้นแรง ถ้าแกว่งอยู่อย่างนี้อีกครึ่งปี อีกปี บริษัทจะยังจ่ายเงินเดือน จ่ายดอกเบี้ย แบกต้นทุน และไม่เพิ่มทุนใส่หัวผู้ถือหุ้นได้ไหมครับ นี่คือเหตุผลที่ Bitcoin ยังยืนอยู่ได้ แต่หุ้นที่เกี่ยวกับ Bitcoin โดนขายเละกว่า เพราะ Bitcoin ไม่ต้องมีเงินสด แต่บริษัทต้องมีครับ ถ้าคุณถือหุ้น แล้วความอยู่รอดของบริษัทผูกกับราคาสินทรัพย์ตัวเดียว นั่นไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือการเอางบทั้งเล่มไปวางบนโต๊ะพนันครับ ผมไม่ได้เกลียด Bitcoin ผมแค่ไม่เชื่อการเอาความอยู่รอดของบริษัท ไปผูกกับความหวังของตลาด ถ้าคุณเชื่อ Bitcoin ระยะยาว การถือเหรียญตรงๆ อาจซื่อสัตย์กับความเชื่อมากกว่า และไม่ต้องมานั่งลุ้นว่างบใครจะพังกลางทางครับ และขอย้ำตรงนี้ชัดๆนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการวิเคราะห์ และให้มุมมองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองหุ้น Bitcoin แบบไม่หลงเรื่องเล่า ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เราคุยกันตรงๆแบบนี้ต่อทุกสัปดาห์ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ